เดี๋ยวหลวงปู่เพิ่นสิ พาไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับเป็นอุทยาน ประวัติศาสตร์นะครับ นี่นะครับ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะครับ โอ้ อันนี้เป็นหอนางอุสานะครับ นี่นะครับ เป็นหอนางอุสานะครับ โอ้ มีน้ำ
อ๋อหอนางอุสา
หอนางอุสาบ่ปู่ ปู่พามาหอนางอุสานะครับ โอ้ นี่นะครับ ข้างบนนี่นะครับ เป็นหอนางอุสานะครับ แอดมินบ่เคยมาจักเที่ยนะครับ เพิ่งจะเป็นครั้งแรกนะครับ หลวงปู่พระธุดงค์นะครับ เพิ่นได้พา มาชมนะครับเนาะ เป็นหินนะครับเนาะ
ค่ะปู่ได้
เป็นหินที่เอาขึ้นมาตั้งกันไว้นะครับ
พา มาดูสถานที่โบราณ
นี่นะครับ
นะคะ
เป็นหินที่เอามาตั้งกันไว้นะครับ
ท่านเคยได้เดินธุดงค์นะคะอันนี้
เป็นหินที่นำมาตั้งไว้นะครับเนาะ
ปู่
แต่ว่าตั้งได้จั่งใดนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่อัศจรรย์นะครับ เอาก้อนใหญ่ๆขึ้นไปตั้งไว้เทิงๆพู้นนะครับ
แต่ก่อนพื้นดินเราคงจะสูงขนาดนั้นนะคะอันนี้มันก็เลย ลดเนาะสมัยก่อนเนาะคิดว่าอย่างนั้น
นี่นะครับ ปู่เพิ่นได้พามา กราบไหว้ขอพรสักการะนะครับครับ
สวัสดีค่ะ
สาธุ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
นะครับ โอ
ตอนนี้ก็อยู่ที่
้ เย็นเย็นเย็น
อุทยานนะคะ คือเอื้อมถึงวะ
นะครับ
ก็ตามรอยหลวงปู่ไปเนาะค่ะที่หลวงปู่ท่านเคยมาธุดงค์นะคะ
โอ้ สัญญาณคลื่นขาดหายนะครับ สัญญาณคลื่นขาดหายเด้อพี่น้องเด้อ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นอยู่ อำเภอกุดจับค่ะ
สัญญาณคลื่นขาดหายเด้อพี่น้อง
บ้านสร้างไทยค่ะ
โอ้ นะครับ ตรงนี้เป็น
บ้านฝั่งไทย
หีบศพพ่อตานะครับ
บ้านสร้างไทย
ตรงนี้เป็นหีบศพนะครับ หีบศพพ่อตา
ตามถนนมาค่ะเลยวัด ป่าบ้านสร้างไทยไป
นะครับ เป็นหินก้อนใหญ่ๆนะครับตั้งอยู่
ตำบลกุดจับอำเภอตะโกจังหวัดอุดร
ข้างบนนะครับ
อันนี้ ที่ ไปบ่ค่ะ สกล มาทางอุดรเลยค่ะ
หีบศพ
ครับ
เอียง
มาทางอุดรก็สิเลยอุดรเนาะ
เท้า ปารถ <laughs> หีบศพเท้าปารถ
ครับ หีบศพท้าวบารถนะครับหีบศพพ่อตา
เออ
หีบศพ
หีบศพ
มาก็ได้จะ
ท้าวบารถนะครับอยู่
วัดป่าสร้างไทยก็จะเลยวัดป่า
บารถ
ณสถานที่ตรงนี้นะครับ
สร้าง มีแต่ปู่องค์เดียวค่ะเพิ่นอยู่ในป่าเพิ่นจะเป็นนักสันโดษอยู่ในป่าเพิ่นจะบ่ไปประจำวัดเนาะเพิ่นเป็นพระธุดงค์นั่นแหมเพิ่นก็สิ ไปช่วงนี้เพิ่นก็หยุดอยู่สถานที่ของเพิ่นอยู่ เลยวัดป่าสร้าง
นี่นะครับปู่เพิ่นเคยมา ธุดงค์อยู่นี่นะครับเนาะสมัย
รับค่ะรับเหมือนกัน
โบราณนะครับ สมัยก่อนนะครับ ปู่เพิ่นได้มา ธุดงค์อยู่ณสถานที่ตรงนี้นะครับ
เว้าดังๆเลยเด้อเว้าดังๆหนูอยู่ในคลิปน่ะแอดมินก็ต้องเว้าดังๆ เพิ่น เจ้าต้องเว้าดังๆค่ะ
นะครับก็เป็น
โอ้ย เอ้ยพี่สนใจพี่บูชากับพ่อหลวงรัตนาเพิ่นเฮ็ดอันนี้ เพิ่นพูดอย่าเฮ็ดเด้เพิ่นก็หายเงียบไปนานแล้วเพิ่นบ่
มันโอ้ยไปหุ่นหุ่นไปหุ่น
ครับ อ๋อทางพี่มีอิหยังให้เบิ่งแหน่เดี๋ยวปู่ โอ้นะครับ
ถ้าพี่โทรมาเลยค่ะเพราะว่าบางทีบอกว่าบางทีเข้าไปไม่ถึงอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวจะหลงทางเนาะค่ะแต่ว่าพระพายันนี่เพิ่น ก็พูดถึงว่าของดีค่ะยามเพิ่นก็ เฮ็ดไว้ให้ผู้หลวงเอาไปปล่อยให้เพิ่นนี่ล่ะ ที่นี่เขาว่าเอาไปเพิ่นเลย เขารู้ว่าเพิ่นสิมีบ่เพราะว่า วันนี้เอาจิตเพิ่นว่าที่ทำนี่
โอ้ฝนตกครับเนาะ
สัญญาณคลื่น โอ้ สัญญาณคลื่นไม่ดีนะครับเนาะสัญญาณคลื่นบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
ด้วยนะคะ เรียนก็จะหาย
อันนี้เป็นหลุมศพนะครับ เป็นหลุมศพเด้อครับเด้อหลุมศพเก่าโบราณนะครับ
สัญญาณหายเนาะค่ะ
สัญญาณไม่ดีนะครับเนาะแอดมินก็จะขอ ยุติ การไลฟ์สดนะครับ เราจะถ่ายคลิปให้ FC ดู FC ชมนำกันนะครับ
คุณแม่เล่นไลน์มาเนาะ
บูมีความเป็นมาจั่งใดสถานที่ตรงนี้
ฮะ
มีความเป็นมาจั่งใดสถานที่ตรงนี้
โอ้ บ่ได้นิทาน มันตัว
ครับ
บ่ค่อยได้นิทานมันแต่ว่านิทาน
ครับ
พญา เมืองพันเนี่ย
ครับ
บ่ได้ชัดเจน
ครับ
แต่ว่า พอเฒ่าลูกเขยเขาเจ้าว่า ตามบทเนาะ
ครับ
บ่ถูกกันเพราะว่าลูกเขยอยากได้มรดกวันนี้บ่คือจั่งใดบุนี่ มันอันคือนางมุตตานี่เป็นลูกสาวผู้งาม
ครับ
เออ แล้วบัดนี้ ท้าวบารสนี่ อยากเป็นลูกเขยจึงบอกคือจั่งใดบุ บ่ได้ชัดเจน นิทานบ่ได้ชัดเจน
อ๋อก็คือบ่ได้ชัดเจนเนาะปู่เนาะ
บ่ได้ชัดเจน แต่ว่าก็ มันบ่มีหนังสือ นะมันมีหนังสืออยู่แต่ว่าเราบ่ได้
เราหั้นบ่ได้ศึกษาเนาะปู่
นั่น บ่ได้อ่านบ่ได้ เอาวิจารณ์
แต่ว่าก็
แต่ว่าก็ น่าไปน่ามา น่าท่องเที่ยวอยู่
ครับ
บ่เห็นจักเที่ยบ่
บ่เห็นจักเที่ยล่ะปู่
<laughs>
เที่ยแรกนะครับที่ปู่ได้
สิพาเที่ยวสิพาเที่ยวหลายๆ
พามา ครับ นี่นะครับเป็นเที่ยแรกนะครับ ปู่เพิ่นพามา หอนางอุสานะครับ แล้วก็
<laughs>
หลุมศพ
ศึกษาอย่างหนึ่ง
แล้วก็ นี่นะครับเป็นหลุมศพ
น้ำสัง
แล้วก็จะมี
อยู่ไหนเนาะบัดนี้เนาะ น้ำสังน้ำมุตตา
อีกหลายที่นะครับเนาะ
เออ
นี่นะครับ เป็นสถานที่ที่งดงามนะครับ
เพิ่นวันเที่ยวได้หลายโพด
ครับ
เนี่ยจังซี่
นี่นะครับก็คือ สร้างขึ้นมาในยุคสมัย ก็ถือว่าหลาย ร้อยปีนะครับ
เออ ผู้อยาก มาก็พาเขาเจ้ามาเที่ยว
ครับ
โอ้อันนี้เป็นอะไรในหินอะไรอะคะ ฝนถามปูในฝน
เป็นในหลุมศพ
โอ้ โอ้เป็นป้ายหลุมศพโบราณนะคะปูอีหยังละปู อันนี้เป็นอีหยัง
อันเนี้ย
อ่า
นะพุทธจิมมา
โอ้พุทธเสมา
หินแบน ก็มัน โอ้ยจะไหนจะไล่อันนึงเพลง มันมาอยู่บ่นี่ พูดมันนี่เป็นพูดได้บ่เป็นบ่ของเขา
ครับ
โอ้ ค่ะ
ไปไว้บ่ล่ะ
โอ้นะครับเนาะหลายหลายหม้อง
ไว้ปูไว้ก็ไว้ค่ะ
น่ะสุมหลอกจอกหลอกยังแท้จะเป็นหลุมไปหยังมื้อนี่
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เอ้ยใส่เนาะน้ำสาบใส่เนาะ
ครับ
ค่อยเบิ่งน้ำสาบน้ำสาบมีสองบ่อพุ่นเด้
โอ้ค่ะ
น้ำบ่
อยู่ฝั่งพุ่นบ่อหนึงพุ่น ฝั่งนี้บ่อหนึง
ค่ะ
โอ้นะครับเนาะก็ถือว่า ไกลนะครับเนาะ
แต่ละจุดไกลมาก
แต่ละจุดนี่ไกลนะครับ
โอ้ดีนะฝนใส่รองเท้าผ้าใบมาเนาะ
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นแม่นนั่น บนเผาศพ
ค่ะ
พระเจ้าบังพันอยู่บนปูนอยู่ไกลอยู่
โอ้ไกล
อ๋อ
อยู่ไกลอยู่
เอาใกล้ๆนี่นะปู
นี่หม้องเผาศพพระเจ้า เมืองพานนะครับ
พวกคุณคนนี่โอ้มาเที่ยวบ่เช้า
ครับ
ทางเกิดบุญอยู่ใจบุญ
ครับ
มันจะเป็นวัดเก่าเนาะบริเวณนี้เนาะ เนี่ย ถ่ายไกลๆเนี่ยเหมือนเป็นพระพุทธรูปเลย เห็นก้อนนี้เหมือนเป็นพระพุทธรูปเลยนะ
ทางขึ้นทางเกิดบ่อยู่นี่
เหมือนเป็นพระพุทธรูปนอน ปางนอน
นี่ครับก็มีความ
นี่จะเป็นหินศิลาเนาะค่ะ
งดงามนะครับ
อยู่ไหนเนาะน้ำสาบเนาะ
พี่ปูไปทางพี่ปู
อยู่บน
ครับ
อยู่บ่มีหยังดอกหวะอยู่บนมีแต่เหล้าข้าวเปียกข้าวสารนั่นล่ะ
ครับ
มันก็โลไปพุ่นโคกไปของเก่า
อ๋อนี่นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปทางนี้นะครับ บ่อน้ำนางอุสานะครับอีก100เมตรนะครับแล้วก็ผาเสด็จนะครับ
ได้ของ
บ่อน้ำนางอุสานะครับบัดทีนี้ที่ได้
เป็นที่พระปู่คือธุดงค์สมัยนี้ยังเป็น
ไปดูไปชมบ่อน้ำนางอุสานะครับเด้อ
พระหนุ่มอยู่เนาะค่ะ
บ่น้ำอุตสาอยู่ข้างหน้า
เราสิพาเข้าไปชมบ่อน้ำนางอุสานะครับ เราจะพาเข้าไปชมบ่อน้ำนางอุสา นำหลวงปู่นะครับ ตามหลวงปู่ไปนะครับ นี่ก็เป็นที่อัศจรรย์นะครับเนาะน้ำซึมออกมาตลอดนะครับ ขนาดหน้าแล้งนะครับเนาะ น้ำก็ยังซึมออกมา จาก พื้นนะครับเนาะก็ถือว่า เป็นป่าต้นน้ำนะครับเนาะมีน้ำตลอดปีนะครับ เป็นความอัศจรรย์นะครับ ก็คือย่างขึ้นมานี่ก็ เป็นน้ำซึม นะครับ ออกมาจากผืนป่านะครับน่าจะเป็น ป่าต้นน้ำนะครับเนาะ นี่นะครับก็เป็นบ่อน้ำของนางอุสาได้จะพา ไปชมนะครับเนาะ
ตกคลื่นอีกแล้วคลื่นไม่มี ค่ะยังไงก็ขอโทษ FC ด้วยนะคะบางที มันขาดขาดหายๆเนาะอยู่ ที่สูงคลื่นไม่มีค่ะ
นะครับก็เป็น
โอ้โห
อีกสถานที่หนึ่งนะครับ
อายุ 86 แล้วนะคะ
ปู่อายุ 80 กว่าปีแล้วปู่ยังแข็งแรงนะครับแอดมิน
ยังแข็งแรงอยู่นะคะ แอดมินเดินขึ้นมาเนี่ยหอบให้แฮกเลย
บ่อน้ำน้ำอุตสา
แอดมินย่างนำก้นหลวงปู่ขึ้นมา
เดี๋ยวจะย้อน ที่เดินขึ้นมาให้ดู
โอ้ยนะครับ
ทางชันนะคะ
สู้หลวงปู่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่อน้ำ
นี่ค่ะ เดินขึ้นมาก็หอบแล้วนะคะ แต่ปู่ท่านก็ยังแข็งแรง
บ่อน้ำนางอุสานะครับ
เดินขึ้นไม่มีเหนื่อย
บ่อน้ำนี่ มันมีสองบ่ออยู่บนบ่อหนึงอยู่ข้างบนบ่อพอดีเหรอ
ครับ
ดูบ่อใกล้ๆเนี่ยนะปู
น้ำสร้าง น้ำอุตสา
มีน้ำไหม
โอ้นะครับ มีน้ำนะครับเนาะ เป็น
โอ้ มีน้ำนะคะ
น้ำใสนะครับเนาะ บ่อน้ำนางอุสานะครับน้ำใส
เป็นบ่อน้ำนางอุสา
นะครับ นี่นะครับเป็นบ่อน้ำนางอุสานะครับ
นี่เป็นขอบหินนะคะเนี่ย
ก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ
นี่ค่ะ
น้ำใสนะครับเนาะ
ไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรนะคะเป็น
ก็คือตรงนี้จะเป็น
บ่อหินเกิดขึ้นเลย
น่าจะเป็นวังเก่านะครับเนาะเป็นวังของ
ธรรมชาติ ปัว ปัวนี่เป็นรอยเท้าเนี่ยปัว
นางอุสานะครับ
แปลกนะคะมีรอยเท้าด้วยนะคะ
ที่อย่างที่ก็มีนี่เนี่ยของอ่ะ
รอยเท้านะคะ
แล้วก็จะไปผาเสด็จเพิงหินนกกระทา
ของน้ำอุตสามีเอง
นะครับ ตรงนี้เป็นเพิงหินนกกระทานะครับ
ของบ่อน้ำนางอุสาเนาะค่ะ
นะครับ โอ้นะครับเนาะ